ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกตามเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาทำคลิป เจอปืนไหนเล่นปืนนั้น EP2 นะครับผมเพราะวันนี้ก็อยู่ในเกมรหัสเพื่อนเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการขโมยเล่นนะครับผมคลิปนี้อัดตั้งแต่เมื่อวานซืนนะเพิ่งลงวันนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพิ่งพากย์เสียงด้วยเพิ่งพากย์เสียงวันนี้ด้วยนะครับผม ก็ดูชุดนะครับผมมีชุดเยอะก็จริงนะครับแต่เล่นขี้กากมากเลยนะครับเป็นชุดแร่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสักทองอะไรแบบนี้นะครับชุดอะไรไม่รู้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็แต่กากนะครับเล่นกากนะฮะครับไปติดตามช่องมันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องมันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ไม่ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรหัสมันนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากอะไรก็เจอกันติดตามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะก็เข้าไปเริ่มในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ผมจะมา เกาะสวรรค์อีกแล้วนะฮะอยากยิงมังกรมากเลยครับแต่มันไม่เจอมังกรให้ยิงนะครับผม ก็ นั่นแหละทำใจหน่อย เดี๋ยวเราก็จะลงไปเซิร์งไม่ใช่ ไม่รู้จะได้ปืนอะไรนะเล่น มากเลยช่วงนี้ยิงหัวก็ไม่ได้ด้วยอัดตัวล้วนๆนะครับผม ก็ทำใจนะฮะ นาทีหนึ่งนะครับ พูดไปนาทีหนึ่งแล้วพูดเหมือนคนบ้าเลยพูดคนเดียว โคตรเวอร์เลยจ้า เงียบไปก่อนนะช่วงนี้ ก็อยากรู้นะครับทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับเม้นมานะครับอยู่อำเภออะไรก็เม้นมาได้นะเผื่อรู้จักนะครับผม นั่นแหละ ใครอยู่ภาคใต้ก็เม้นมานะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็ว่าไปนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน ก็ผมจะลงเป็นพีกเลยนะฮะลงพีกเลยแล้วกันนะครับผม บวกเลยต้นเกมนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทำไมเป็นเสียงบรรยายที่3ก็ไม่รู้นะครับผมลบทิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผมก็จะลงไปเลยครับได้ปืนเป็น AC90 กับ UA อะไรนะมินิกุจี้นะครับได้มาพร้อมกันเอายิงหัวแล้วไม่ได้คิวได้1คิวแล้วครับอัดตัวล้วนๆเลยนะฮะ ไม่มียิงหัวกับเพื่อนก็แล้วครับนี่ โอ้โหอย่างกึงเลย เก็บไปแล้ว1คิวนะครับผมไปต่อครับ ผมจะทิ้ง AK นะครับผม ให้เหลือแต่ AC 80กระบอกเดียวเท่านั้นนะฮะข้างบนนี่คนเยอะจริงนะฮะ ปัดทิ้งเลยนี่ครับผม ก็ยิงข้างบนเลยรอยิงข้างบนเลยดีกว่า เล่นแบบผมเล่นรอยิงข้างบนเลยนะฮะ ไปครับไม่ข้างบนโผล่มาแล้วนะครับ เปิดไป1เม็ด60กว่าเลยนะ โคตรแรงนะครับนัดหนึ่งอ่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะผมอยู่ข้างนอกนะครับผมไม่ได้อยู่ในห้องนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัดเสียงในห้องเลยกันนะเสียงมันจะไม่กวนนะครับ ก็อัดตัวไปรัวๆนะครับผมหันหัวไม่ขึ้นนะครับก็เปิดสโคปยิงไปนะในด้านบนโผล่อีกแล้วนะฮะยิงด้านบนดีกว่า นี่เรียบร้อยครับยิงหัวไปนะครับผม จัดไป2คิวแล้วนะครับผมก็วิ่งไปเลยดีกว่านะอันนี้ผมได้2กระบอกนะลงมาพร้อมกันและหยิบพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวทุกคนหาว่าผิดคอนเซปต์อีกนะครับผม ก็ถ้าผิดก็บอกได้นะมันคงไม่ผิดหรอกมั้งเพราะมันมาคู่กันอะ ใช่ไหมล่ะครับ ก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วนั่นนะฮะ ผมอยากให้ผู้ติดตามผม เพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ยอดคนดูผมเพิ่มอีกนะครับ ก็ไปครับทิ้งเฮ้ยมาแล้วครับมินิกุจิลูดวัวไปครับเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มา3คิวแล้วนะครับผมก็อาจจะดังหน่อยนะแรกๆนะฮะ ก็อัดไม่เท่ากันนะครับอัดคนละช่องคนละตอนเนี่ยด้านบนนี้ยิงไม่ตายเลยนะไม่รู้มันทำบุญมาด้วยอะไรนะครับ เข้าวัดมากเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไงอย่าพูดคำหยาบนะช่องผมไม่เน้นคำหยาบนะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวก็จะไปฝั่งขวามือนะฮะขวามือมีคนยิงกันอยู่นะครับถ้าไม่ผิดนะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับส่องดูนะฮะส่องดู กลายเป็นลูกอีส่องไปแล้วนะครับผม ก็ในโดรนไม่มีคนเลยนะครับ ฮะฝั่งโน้นยิงอันนั้นอยู่นะครับ ยิงบอสอยู่นะเดี๋ยวจะวิ่งไปดูนะครับ โดนแล้วนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ไกลมากนะครับ ก็จะเปิดเขาก่อนเลยนะถ้าเราเห็นนะ ไม่เห็นด้วยเห็นแล้วปั๊บปั๊บ อะไรครับเนี่ยโอ้ยเข้าหัวแล้ว1 เม็ดนะครับ159 159นะครับไม่ตายนะครับเราจะเอามินิกุจิไปชาร์จโอ้โหไปแล้วนะวิ่งอย่างโคตรเร็วนะฮะกับระเบิดผมก็ไม่โดนด้วยนะ นี่แบบหลังหินนะครับผม ก็ปาระเบิดเขียวไปก่อน ตามด้วยการชาร์จระเบิดกดสุดแล้วปาเอาไปซ้ายแล้ว ไม่ทันนะ คลิปนี้ก็ฝากอะไรก็จะติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็พูดเยอะๆหน่อยนะครับให้คนมาติดตามกันหน่อยนะจ๊ะ ก็ไปเลยนะครับจะไปแล้วครับโดนผมไปอีกแล้วนะครับ โดนผมไปอีกแล้วนะฮะอันนี้เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่ไหลฟรีไหลฟรี เขายิงกับตัวบนอยู่นะครับไหลฟรีนะครับผม เป็นอีขี้ลอยไปแล้วนะฮะเนี่ยพูดหยาบอีกแล้ว ก็ช่องผมไม่เน้นพูดคำหยาบดิ ไหลฟรีนะครับเขายิงกันนะฮะผมจะมาไหล ไหลไหลไหลเรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ก็มีตัวนะ ถอยก่อนถอยก่อนคิวที่4ได้มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เลย14คนนะครับผมช่องผมไม่เน้นที่1ครับเน้นคลิปเดียวจบนะฮะแบบคลิปเดียวอัดรอบเดียวคือเสร็จเลยครับ ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับผมก็ผมตัดต่อไม่เก่งนะครับผมตอนนี้ก็ ดูเวลาครับที่8ไหมเมื่อกี้ ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไปครับ ดูหน้าผมไปก่อนนะจ๊ะ <coughs> ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเข้านะฮะ AN94 นี่ยิงหัวยากมากโคตรปัดเลยนะยิงแบบสายมากลูกกระสุนนะ ก็วิ่งไปครับจะวิ่งชาร์จเลยดีกว่านะ เริ่มจะทรงเสียเวลาแล้วนะครับเก็บของก่อนเลยครับที่ป้ายนี้สามารถเอาของได้นะครับผมมีปืนให้ด้วยนะ แล้วผมถือ AN94 ไว้ทำไมวะเนี่ยทำไมไม่ทิ้งวะ ทำไมตอนนั้นผมไม่ทิ้งวะ ยังวะ เชี่ย นี่ผมมาอัดเองครับเพิ่งจะเห็นนะว่ามีคนอยู่มุมไหนมุมไหนบ้างนะ ไปแล้วนะครับโดนผมไปแล้วนะครับเปิดก่อนเลยครับ2นัด นัดหนึ่งกับโดน21นะครับ โคตรเจ็บนะ ทิ้งไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คนเหลือ21คนนะครับลดไปจากเดิม3คนนะครับผม ก็นั่นแหละวิ่งใส่เลยแล้วกันนะอาจจะสู้ไม่ได้นะ ปืนไม่ถนัดเท่าไหร่นะผม พาโลมานี่โคตรแรงเลยนะดึงหัวง่ายด้วย ผม ไม่ได้ใส่ไฮไลท์นะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาหัดเล่นไฮไลท์ให้ดูกันแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปไฮไลท์ให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปฝึกกับเพื่อนมาก่อนนะครับ ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะ รถโคตรเยอะเลยลมก็แรงด้วยนะฮะ โอ้โห มาทุกอย่างครับจังหวะนี้ทั้งลมทั้งรถนะฮะปรับ ครับมากครับ18คนแล้วนะครับตอนนี้เหลือ17คนแล้วนะครับผมก็จะวิ่งใส่แล้วนะ ยังไงก็บวกอยู่แล้ว ถ้าเล่นเอาเต็มก็ตอนนี้ก็บวกเลยครับเกมแรกของวันด้วยแหละ ก็จะน่าจะยืนวัดไม่น่าชนะนะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับพาโลมาเปิดหัวผมนะครับคลิปนี้ก็จบกันไว้เพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมขึ้นเป็นไดมอนด์3แล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับบาย